สวัสดีครับ แซมรถมือสองนะครับ แซมมีรถมาแนะนำนะครับ เป็น โตโยต้า อัลติส เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน เท่านั้นนะครับ นี่คันนี้เลย เดี๋ยวแซมพาไปดูรถกันนะครับว่าเดิมๆสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับผม แซมเดินดูให้แล้วนะครับ คันนี้แซมรับรองเลยว่าน็อตไม่ขยับนะครับ สีเดิมไฟหน้าเดิมทั้งคันนะครับผมนี่คันนี้เลย เป็นไมล์น้อยนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนสองพัน แซมเช็คแล้วคันนี้ไมล์น้อยสุดนะครับ น็อตเดิมๆทั้งคันเลยนะครับผมนี่ด้านหน้านะครับผมมาดูห้องเครื่องกัน นะครับ นี่ นี่ครับ ดูคานหน้านะครับน็อตคานนะครับน็อตเดิมนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงนะครับไม่ขยับนะครับ นี่ นี่นะครับผม นี่ มาดูภายในกันนะครับตัว หนึ่งจุดแปด อี จะเป็นภายในเป็น เบาะผ้าสีดำนะครับ นี่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์น้อยครับคันนี้ หนึ่งแสนสองพัน เท่านั้นนะครับ นะครับ นะครับยางนะครับยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ นะครับ นี่ นะครับด้านท้าย นะครับมาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ นี่ น็อตฝากระโปรงท้ายนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ครับเม็ดเดิมๆครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนี่เม็ดนะครับ เพราะอะไรพร้อมนะครับ นี่นะครับ มาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม คันนี้แซมเปิดราคานะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ ราคาเงินสดก็ราคานี้เลยนะครับรวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถ้าจะจัดไฟแนนซ์เนี่ยสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับผม นี่คันนี้เลยดอกเบี้ยในนี้เริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า นะครับ ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับผม นี่ นะครับ สำหรับลูกค้ามีเครดิตประวัติดีนะครับผ่อน เอกผ่อนดีผ่อนตรงนะครับผม สวยๆเลยครับคันนี้แซมแนะนำเลยนะครับ แซมอยู่ที่เยื้องๆบิ๊กซีบางพีนะครับ มาไม่ถูกยังไงโทรหาแซมได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้แซมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ